ครับ ครับฟังอยู่ครับ เรียบร้อยใช่ไหมครับ โอเค หญิงปลอดภัยแล้วนะ
เสียดายเนาะ งานแต่งของเราแท้ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะสักวันหนึ่งเขาต้องเป็นสโตรกอยู่ดีเธอ โชคดีของเรามากที่เราอยู่ตรงนี้เราได้ช่วยเขาทันไหม
แต่ งานแต่งงานเราก็
อย่าคิดแบบนั้น อย่าลืมสิ ว่าให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ เป็นกิจที่หนึ่ง เนาะ
ก็เพราะแบบนี้ไง
แบบนี้อะไร
เราถึงรักเธอ
ลมฝน พัดมา วันที่ใจเหนื่อยล้าสับสนวันที่มีน้ำตา
ไม่อายเขาเหรอฮะ
พร้อมกับความ
อะไรอ่ะ
คนตั้งเยอะ
เงียบเหงา
อายทำไมอ่ะ
เลวร้ายเรื่องราว ที่เหมือนจะผ่านไม่ไหว แต่ฉันก็ยังมีเธอไกลๆ ฉุดฉันให้ยังก้าวไป ลมหนาวพัดพา วันที่ใจหยุดฝัน กอดนั้นและความรักของเธอ ที่ซับน้ำตาให้ฉัน เมฆครึ้มฟ้ามน วันที่เคยพ่ายแพ้หากแม้ฉันจะไม่เหลือใคร แต่ฉันก็ยังมีเธอ